สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องที่ทำนายดวงชะตาโดยการอ่านดวงดาวนะคะ เราจะเน้นใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์เป็นหลักนะคะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ถือเป็นคลิปพิเศษค่ะ ในช่วงเดือนมีนาคมปี 2568 โดยเฉพาะนับตั้งแต่เวลานี้ไปจนถึงช่วงกลางเดือนมีนาคม จะมีเรื่องมงคล จะมีเรื่องของความโชคดีเกิดขึ้นต่อแต่ละลัคนาราศี ซึ่งแต่ละราศีนั้นก็จะได้รับผลดี หรือมีวาสนาเด่นในแต่ละด้านแตกต่างกันออกไปค่ะสำหรับจากนี้ไปจนถึงช่วงกลางเดือนก็ต้องบอกว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์หรือเป็นเรื่องที่แตกต่างจากในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาอย่างมากนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลที่สมัยจะหยิบยกมานั้นก็มีอยู่3ประการด้วยกันค่ะ สมัยรวบรวมมาให้แล้วนะคะว่า3เรื่อง3ประการที่แต่ละลัคนาราศีจะได้รับนั้นมีเรื่องใดกันบ้าง เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ภาพรวมทั้งหมดของเดือนมีนาคมปี 2568 นะคะ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดวงชะตาของคุณจะมีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น แม้ว่าจะมีอุปสรรคเข้ามาขัดขวางในบางช่วงบางตอนก็ตาม แต่ถ้าเราจะพิจารณาถึงแง่มุมของวาสนา ความโชคดีหรือสิ่งที่ได้มาโดยง่ายของชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นก็มีอยู่หลายเรื่องราวด้วยกันค่ะ ประการแรกเลยนะคะ นับตั้งแต่ปัจจุบันนี้ไปจนถึงช่วงกลางเดือนมีนาคมนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองค่ะ บางคนบางท่านจะเจอช่องทางทำเงินที่จับต้องได้จริง มันไม่ได้เป็นเพียงการคิดหรือเป็นเพียงแผนการ แต่เป็นหนทางที่ทำให้คุณจะมีรายรับมีรายได้เข้ามาค่ะ เรียกได้ว่าชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นจะเป็นดวงชะตาที่เรียกเงินเรียกทอง บางคนมีเกณฑ์ได้รับมรดกตกทอด ได้รับทรัพย์สมบัติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจากคุณพ่อคุณแม่ จากคนในครอบครัว จากคนรักคู่รัก บางคนได้เงินจากความเสน่หาก็มีนะคะ ในเรื่องของเงินเงินทองทองสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นั้น สมัยมองว่าใครที่เป็นพ่อค้าแม่ขายทำธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการจะรับรู้ได้ค่ะว่าในเดือนมีนาคมนั้นหมุนเงินได้ดีมากยิ่งขึ้น เป็นช่วงที่มีข่าวดีในเรื่องของการเงินการทอง หลายคนหลายท่านก็จะชื่นใจในเรื่องของการได้ดอกผล ได้กำไร หรือมีเกณฑ์ได้เงินจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์อย่าละเลยในเรื่องของเซนส์และลางสังหรณ์นะคะบางคนอาจจะมีการฝันดีฝันแม่นหรืออาจจะไปทำบุญทำทานแล้วได้รับโชคลาภมานะคะลองนำตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับการทำบุญหรือความฝันเหล่านั้นมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้ค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะจะเป็นจังหวะที่มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณในเรื่องของเงินเงินทองทองเวลาที่ชาวลัคนาราศีสิงห์เดือดร้อนมีปัญหาทางการเงินหาทางออกทางแก้ไม่ได้อยู่ๆนะคะก็จะมีผู้คนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องมีหลายคนเลยนะเพียงคนเดียวเท่านั้นเองที่ยื่นมือเข้ามาแล้วมันทำให้คุณรู้สึกใจชื้นใจฟูอย่างน้อยก็ไม่ได้เดือดร้อนหรือตกระกำลำบากเพียงคนเดียวจะมีคนรอบข้างที่ให้การ support คุณอยู่นั่นเองนะคะชาวลัคนาราศีสิงห์มีเกณฑ์ได้ของที่ถูกใจค่ะหรือบางทีคุณไปซื้อของอะไรก็มักจะได้ของที่ลดราคาเป็นช่วงที่สินค้าตัวนั้นที่คุณอยากได้เขาจัดโปรโมชั่นเขาทำการลดราคาพอดีนะคะมันเป็นจังหวะบังเอิญที่คุณได้รับมาประมาณนี้ค่ะถือว่ามีความโชคดีในเรื่องของเงินเงินทองทองเพราะคุณไม่ต้องจ่ายในราคาเต็มที่มันเคยขายแต่กลับกลายเป็นว่ามาจ่ายในราคาที่ถูกลงแล้วได้ของที่มีคุณภาพเหมือนเดิมนั่นเองนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่เป็นนักเรียนนักศึกษาก็มีโอกาสที่จะได้รับทุนการศึกษามีเกณฑ์ที่จะได้รางวัลพิเศษได้เงินจากการสอบได้เงินจากความสามารถประมาณนี้เป็นต้นค่ะและชาวสิงห์ท่านใดที่เป็นพนักงานบริษัทหรือว่าอยู่ในวัยทำงานบางคนเป็นนายหน้าตัวกลางตัวแทนเป็นเซลล์เป็นพนักงานขายก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับกับค่าคอมมิชชั่นหรือเงินพิเศษพิเศษในระยะเดือนมีนาคมนี้ด้วยนะคะสำหรับชาวสิงห์ท่านใดที่ต้องการยื่นกู้ค่ะจากธนาคารจากบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆก็ต้องบอกว่ามีข่าวดีเข้ามาค่ะมีเกณฑ์ที่จะกู้ได้กู้ผ่านการดำเนินในเรื่องของเอกสารสัญญาทางการเงินธุรกรรมทางการเงินต่างๆนะคะจะราบรื่นมากยิ่งขึ้นและชาวลัคนาราศีสิงห์บางคนไม่ได้ต้องการที่จะยื่นกู้มาใหม่แต่ว่ามีหนี้สินเดิมอยู่แล้วในบางช่วงบางตอนที่ผ่านมาคุณยังรู้สึกว่าติดขัดในการที่จะหาเงินมาจ่ายค่างวดแต่ในเดือนมีนาคมนี้นะคะรู้สึกว่าจะมีความคล่องตัวมากขึ้นหายใจหายคอได้มากขึ้นอยู่ๆก็มีความโชคดีทางการเงินทำให้คุณได้ไปโปะหนี้หรือไปจ่ายหนี้ตามกำหนดได้ทันเวลานั่นเองค่ะ ประการที่2นะคะสิ่งที่ถือว่าเป็นวาสนาเด่นหรือเป็นความโชคดีที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะได้รับในช่วงเดือนมีนาคมนี้นั่นก็คือเรื่องของการงานนั่นเองค่ะงานจะมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นดาวพระพฤหัสบดีซึ่งถือว่าเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่นะคะได้ทำการโคจรสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภอยู่ในเรือนกัมมะเรือนการงานของคุณและดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยก็จะเริ่มเดินหน้าเป็นปกติแล้วนะคะจริงๆแล้วเนี่ยดาวเขาเดินหน้ามาก่อนหน้านี้แล้วมีความเข้มแข็งมากขึ้นส่งผลดีทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้น จัดการการงานได้ดีขึ้นอะไรที่คุณตั้งเป้าหมายไว้เกี่ยวกับการงานอะไรที่คุณหวังผลลัพธ์เกี่ยวกับการงานมันก็มีเกณฑ์ที่จะได้ตามนั้นหรืออย่างน้อยๆเนี่ยมันก็เข้าใกล้เป้าหมายที่คุณตั้งอกตั้งใจไว้นั่นเองค่ะดาวพระพฤหัสนั้นเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับคนที่มีความรู้เพราะฉะนั้นจะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ได้รับการ support ได้รับการสนับสนุนจากคนที่อาวุโสหรือมีอายุมากกว่าคุณด้วยนะคะทำอะไรก็ถูกใจผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่คุณเข้าหาผู้ใหญ่ได้ดีเลยทีเดียวนะคะชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีดวงได้ทำอะไรใหม่ๆได้ริเริ่มได้ต่อยอดงานเดิมหรือได้ไอเดียเด่นๆเกี่ยวกับการงานค่ะอยากทำอะไรเสริมเพิ่มเติมในช่วงนี้ลุยได้เลยนะคะมันเป็นจังหวะที่เหมาะเลยทีเดียวเด่นอย่างมากไม่พอเท่านั้นชาวลัคนาราศีสิงห์ยังเด่นในเรื่องของบริวารด้วยจะมีคนเข้ามา support เกื้อหนุนส่งเสริมผลักดันเป็นไม้เป็นมือเป็นเรี่ยวแรงเป็นคนที่คอยช่วยคุณในเรื่องของการทำงานค่ะจะมีลูกน้องบริวารเก่งๆเข้ามาทำงานกับคุณหรือบางทีเนี่ยเป็นลูกน้องบริวารคนเดิมที่คุณมีนั่นแหละแต่ช่วงนี้เขามีไฟเขามีความ active หรือเขามีความสามารถที่มากขึ้นช่วยเหลือคุณได้มากขึ้นแบบนี้ก็ได้นะคะชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีคนคอยชี้แนะแนวทางในเรื่องของการงานดีขึ้นนั่นเองค่ะ ประการที่3นะคะสิ่งที่ถือว่าเป็นวาสนาดีวาสนาเด่นถือเป็นความโชคดีของชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนมีนาคมปี 2568 นี้นั่นก็คือชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีเกณฑ์ได้โชคจากทางไกลหรือมีเกณฑ์ได้เปิดหูเปิดตาได้เดินทางได้ไปในสถานที่แปลกใหม่ได้ไปในสถานที่สวยงามค่ะแล้วตรงนี้ถือว่าเป็นข่าวดีอย่างไรต้องบอกกับชาวลัคนาราศีสิงห์อย่างนี้นะคะว่าบางคนนะได้อยู่แต่ในบริบทเดิมๆไม่ค่อยได้ไปไหนอยู่แต่บ้านไปแต่ที่ทำงานไปแต่ร้านข้าวร้านเดิมแต่ในเดือนมีนาคมนี้มันเหมือนกับคุณได้ไปอยู่ในสถานที่ที่มันมีความพิเศษมีความหรูหรามีความสวยงามเป็นสถานที่ที่ธรรมชาติหรือเป็นสถานที่ที่อยู่ในตัวเมืองก็ได้แต่มีการตกแต่งอย่างสวยงามและหรูหราแล้วเป็นที่ไกลไม่ได้อยู่ในที่ใกล้ที่คุณเคยไปมาก่อนอาจจะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ได้ไปร่วมงานมงคลก็ได้นะคะเป็นเกณฑ์ที่คุณได้เดินทางได้เปิดหูเปิดตาเปิดโลกกว้างได้เปลี่ยนบริบทเดิมๆได้เปลี่ยนจากความซ้ำเดิมซ้ำจำเจที่คุณเคยอยู่มันก็เป็นการเรียกพลังงานเป็นการเรียก energy ให้กับตัวคุณได้เป็นอย่างดีชาวลัคนาราศีสิงห์บางคนบางท่านที่มีเกณฑ์การเดินทางไกลในช่วงนี้นะคะก็อาจจะมีความโชคดีเกี่ยวกับตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางก็ได้อย่างเช่นเลขห้องพักที่คุณไปพักเลขทะเบียนรถนะคะไม่ว่าจะเป็นเลข ของสำนักงานหรือของสถานที่ที่คุณไปเยือนก็ได้นะคะอาจจะนำตัวเลขเหล่านั้นมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้ไม่เช่นนั้นค่ะการเดินทางในครั้งนี้จะทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ได้เจอ connection หรือได้ไอเดียแปลกใหม่ที่คุณเอามาพัฒนาเอามาต่อยอดในการดำเนินชีวิตประจำวันของคุณหรือในการทำงานของคุณชาวสิงห์หลายคนหลายท่านพอได้เดินทางแล้วนะคะก็จะได้ connection ใหม่ๆได้รู้จักคนนั้นคนนี้เปิดโลกกว้างอนาคตก็ได้เกื้อกูลส่งเสริมผลักดันเป็นน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่ากันต่อไปนั่นเองค่ะและทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็ถือว่าเป็น3ประการ3เรื่องราวดีๆที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะได้รับนับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงช่วงกลางกลางเดือนนะคะเลยกลางกลางเดือนไปอีกนะที่อิทธิพลเหล่านี้จะยังคงอยู่กับตัวคุณค่ะก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ